มากันแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กับช่องขันเงิน Channel ครับวันนี้ผมมาสวนสัตว์
อยู่ช่องขันเงิน Channel นี่มาสวนสัตว์ Camel Republic อยู่แถวไหนลูก อยู่แถวชะอำ ทางผ่านที่จะไปเพชรบุรีชะอำนะคะ ไปซื้อตั๋วทางเข้า รอป๊าก่อนลูก รอป๊าก่อน
ตัวอะไรครับเนี่ย
ตัวอะไรครับ
ไม่รู้ครับมันคือตัวอะไร
เดี๋ยวรอด้วยแหละ เราไปซื้อตั๋ว ได้บัตรกันมาแล้วนะครับ4 คนไป
ใช่ครับ
ครับ เด็กสูงเกิน110เท่ากับเป็นบัตรผู้ใหญ่ หนูห้องน้ำก่อนนะ ไปข้างในค่ะ ตามไปเลยค่ะเอาไป
ก็จะไปดูตรงสวนสัตว์
ครับเอาบัตรให้พี่ด้วยครับ ครับ
โทรศัพท์ซ้ายมือนะครับ
ครับผม นี่เจอโซน บรรยากาศโดยรอบนะคะ เจอน้องคาเมล เอาหมวกออกไหมลูกร้อนไหมครับ
เขาโอ้มาไม่ไปหนูด้วย
เดินเลยครับ
เอาไปได้ครับ
อุ้ยเราจะเจอคาเมลกันแล้ว เหม็นเหม็นอึน้องอูฐ มีเครื่องเล่นด้วย
ก็เปิดเวลาตอน
พักบริการสักครู่ครับ
นะครับ
มีเครื่องเล่นด้วย อันนี้ขึ้นหลังอูฐ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นหลายอย่างเลย
เขาไหนครับปะ ที่แม่
น่าจะอยู่ข้างในครับ
โอ้ยเนี่ย ที่มันของเรื่องต่อครับ
น้องทางนี้ก่อนครับ พาเพื่อนชมทางนี้ก่อนครับ เป็นโซนเครื่องเล่น ดูสิมีเครื่องเล่นอะไรบ้างครับ พาเพื่อนๆทัวร์หน่อยครับ
แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นสไลเดอร์นะคะ
เราก็เล่นอะไรที่พอนะครับ ที่จะเล่นไรเดอร์ระเบิด นะครับทุกคนเล่นไรเดอร์ มาเลยครับเราจะเล่นไรเดอร์
ขึ้นไม่ได้ครับ อุ้ยนี่ไงเจอ ตัวแรกแล้วครับ เป็นอะไร
ต้องหา แล้วว่าแล้วของ แม่ของ
นี่ครับไปดูสัตว์ดีกว่า
แม่อยู่กับเราของ
นี่ไง camel อยู่ไหน
แล้วว่าเขาเป็นหรือเปล่า
นี่เจอตัวแรกแล้วครับ
นี่คือเจ้าของบ้าน บ้า
ตูดตูดตูด สัตว์ตัวที่สองของ camel
ไม่ต้องเล่นเลย มา
ไปดูสัตว์ดีกว่า
มาคุย
นี่ตัวที่สัตว์ตัวที่สาม ตัวแรกเราก็จะเจออูฐก่อน ไปดูดิมีตัวไหนอีกครับ นี่ตัวอะไรคะเนี่ยเอิญคาบิเบร่า
อันนี้
ตัวอะไรครับ บอกเพื่อนๆเลยตัวอะไรครับ
มาลา มา พ่อ
นี่เป็นโอ้
ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับมาลาแล้วก็
ตัวอะไรครับบอกเพื่อนๆ
มด กับ มาลานะครับแล้วก็มานะครับ
ไปต่อเลยครับอุ้ยต่อไปเป็นตัวอะไรไปดูเลยคอยาวๆคอยาวๆครับ
อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ม้าแคะไปแล้วครับ ม้าแคะตัวนู้นครับ ยีราฟครับ
ผมขอไป
วิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมา
หายีราฟได้ไหมครับ
ครับไปหายีราฟนะครับ พาเพื่อนๆไปหายีราฟหน่อย เจออะไรครับ เป็ด ครับ อ้าวเข้ากรงมาแล้วครับ
ตัวเดียวครับ
แสดงว่าตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้เป็นบาร่าเฉย
นี่ไงครับอีกตัวหนึ่งผมเจอตามมาเลยครับ
อุ้ยมีสัตว์เยอะแยะเลย
ก็ติดอะไรอยู่นี่ครับ
อ๋ออีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่อีกตัวนึง คาปิบาร่า
นี่หันมาดูยีราฟแล้ว ขึ้นไปดูยีราฟกันครับ ต้องมาห่างๆนะครับเดี๋ยวเขาคิดว่าให้อาหาร
แต่นี้มันยาวอะนะ
แค่นี้พอแล้วดูหน้าดูหน้า
มันหิวอ่ะ
นู่นตรงอูฐครับ
มันสงสารมันอ่ะมันหิวอ่ะ มันหิว
อุ้ยเห็นใกล้ๆเลย
มันหิวอ่ะสงสารมัน
ดูตัวนี้มีหลายตัวเลยยีราฟ
โอ้โหทำไมลิ้นมันยาวขนาดนั้นอ่ะลิ้นยาว
ไปพาเพื่อนๆไปดูอูฐหน่อยครับ โหมีหลายตัวเลย อูฐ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 
โอ้นอนเดียวกับอุ่นสองหรอ
อูฐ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อูฐ
เฮ้ย
ไปค่ะเพื่อนไปชมสัตว์อื่นต่อครับไปเลยครับ
ได้เลยค่ะ
อุ้ยอันนี้กรงอะไรครับ
ต้องทำติดตาลาครับติดตัวเท่าไหร่แล้ว ต้องเปิดแล้ว
อันนั้นเป็นนกกรงน
ทุกคนครับเราจะนก
กบิน ขันเงินนกอะไรอะลูก
สวัสดีครับ
โอ้ยพูดตามด้วย
สวัสดีครับผม คุณชื่ออะไรครับ ไม่ตอบผมไปแล้วครับ
นี่มาฝั่งนี้ครับ พาเพื่อนไปดูนกเลยครับ มีนกไหมครับ
นี่ครับ
อุ้ยมีนกหลายตัวเลยครับ
ตัวแรกนี่ครับตัวสีแดง
ตัวสีแดง
เฮ้ย
กรงนี้มีไหมครับ
นี่ครับ นี่ไงเกาะ นี่ไงเกาะอยู่แหละ นี่ครับ น้องสาวเอาเป็น นี่ครับ นี่นะคะ
นี่ครับ
นก นกครับ แล้วก็ตรงนี้ ปัญหา เฮ้ย ผมเจอแล้วครับผมเจอแล้ว นี่ครับ
นกกำลังนอนอยู่ใช่ไหมครับ อุ้ยกำลังนอนอยู่
ทีวีครับ
ไปพาเพื่อนไปชมต่อเลยครับ
นะครับ เราก็จะ
เราชมนกกันเสร็จแล้ว
ไป พาเพื่อนชมต่อนะครับ
ให้เพื่อนๆไปต่อเลย ไปดูฟลามิงโกไป
นี่นกครับ นกฟลามิงโก้ครับ
เดินครับ
ทุกคนนี่เราครับ
เข้าเหรอลูก
ตรงนี้ก็จะเป็นมาคอ
อันนี้เข้าไปก็คือจะ นกก็จะเล่นกับหนูเลยนะเข้าไหมครับ
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าก็ออกครับ
นี่ครับ ก็จะมีแค่นกมาคอนะครับ
ไปชมอย่างอื่นต่อครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็น
ชมข้างๆครับ
นะครับมันจะไม่ใช่
ฟลามิงโก้
นี่นะครับลูกฟลามิงโก้ นี่ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะไป
ไปตัวอย่างอื่นเลยครับมีจระเข้ด้วยครับ
นะครับ
นู่นตรงนู้นครับบายดูจระเข้ครับ นะครับจระเข้ อันนี้จระเข้ วิ่งไปได้แล้ว <laughs> พาเพื่อนๆไปดูต่อเลยครับ นู่นๆตรงโซนนู้นยังไม่ได้ไปเลยลูก นี่ออกทางนี้ครับเดินทางนี้ครับ นี่ครับมีของเล่นด้วยครับ อ๋อวนกลับมาที่เดิม มีม้าขี่ด้วยครับ ม้าปลอม
ทำไมนะครับทำไมไม่ได้สีเนี่ยหรือว่าเป็นตัวหุ่น
ดึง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  ไปอย่างอื่นต่อครับน้องขันเงิน
แบบนี้ได้ไหม
ไปทางนู้นต่อครับทางนี้ไปนะครับ ทางนี้ครับ ทางป๊าป๊า นี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นแล้ว มาทางนู้นครับ นี่เป็นของเล่นให้เล่น มาครับ พาเพื่อนไปดูของเล่นกัน มีเครื่องเล่นด้วยหลายอย่างเลย มีสวนน้ำแต่วันนี้เรามาวันธรรมดาวันจันทร์ เลยคนจะน้อยหน่อย
น่าจะไม่มีบ้าครับผม ลองไหมครับ
มีของเล่น ให้เล่นด้วย
แล้วเรากัน
เข้าไปดูครับพาเพื่อนไปดูครับเป็นอะไรครับ อ๋อเป็นรถบัมป์
แล้วก็จะไปดูกัน
เราเดินเข้าไปดูสิครับพาเพื่อนเข้าไปดูครับ บัมคาร์ ก็จะเป็นลานรถบัมป์นะคะ ค่ะ พาเพื่อนดูทางนู้นต่อ กลับทางเดินเลยครับ ตันแล้วครับ
ก็จะหกนะครับผม แล้วเราก็จะไปต่อต่อนะครับ ไม่จบแค่นี้ก่อนได้ไหม
ไปพาเพื่อนไปดูฝั่งนี้ครับ
ได้มานะครับ
เมื่อกี้ก็จะเป็นร้านรถบัมป์เครื่องเล่น มีประมาณ 4-5 อย่าง
ถ้ามาถึงตรงนี้นะคะ
ครับ
เราก็คงน่าจะมีผิดหรือเปล่า
นี่ซ้ายมือเป็นอะไรไปดูครับ
โอเค
นี่เป็นป้าย
ตรงนี้ก็ตรงอะไรครับผมเนี่ย
เป็นป้ายครับ
ทุกคนครับผมเห็นตรงนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ถ้าเราก็ลงอย่างนั้นครับ
พาเพื่อนไปดูครับโอ้เข้ามาก็จะเจอ โมเดล รูปปั้นอูฐ
ครับผม
ไปพาเพื่อนไปดูสัตว์ตัวน้อยครับ เล่นเรียนรู้
ตะวันมองให้เลย มองภาพ นี่นะครับ ฝากนะครับ เราก็จะมีโปสเตอร์เสื้อแล้วก็พวงกุญแจ
ร้านของฝาก
ทุกอย่างนะครับ
ทางออกปุ๊บ ใส่ถุงครับ
ไม่ได้
ใส่เลย ไม่ใส่เขาไม่ให้ถุงมา ไปลูกไป อ่ะ มีอูฐ ป่าทางออกนะครับ
ได้ครับ
อ้า
ครับก็จบแล้วครับแล้วเราไปดูม้าหมุนกันนะครับผม
ทางออกนะครับ
ใช่ค่ะ นี่นะคะม้าหมุน สำหรับวันนี้ ก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับ
อย่าลืมติดตามช่อง ขันเงิน Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก็เจอกันใหม่นะคะ
ครับ